สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป pick a card มาให้เล่นกันนะมาอัปเดตพลังงานกันนะคะว่าใครกันนะที่คิดถึงคุณนะคะมีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด4กองนะคะวันนี้กองนี้กองที่1กองที่2กองที่3แล้วก็กองที่4ก็ขอให้ทุกคนทำสมาธินึกถึงตัวเองนะคะว่าใครกันนะที่คิดถึงคุณนะถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเนี่ยเราไปเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะก็คือกองนี้นะโอเคเรามาเริ่มกันเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกองอื่นแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะก็คือกองนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคุณนะคะไม่เอาเขาเนาะว่าอยู่ราศีอะไรกันบ้างนะมีสิงห์นะคะ กุม เมถุนตุลกุม เมถุน แล้วก็ราศีธนูนะคะสิงห์กุมเมถุนตุลกุมแล้วก็ธนูมีเลข15เลข7เลข1เลข9แล้วก็เลข39นะคะเป็นวันเกิดเนาะเป็นวันเกิดเป็นเลขที่คุณชอบได้หมดเลยมาดูกันเนาะว่าใครนะคะที่คิดถึงนะคนที่เลือกกองที่1นะคะว้าวไพ่คนนี้อาจจะเป็นผู้ชายผิวเข้มได้นะคะนะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะเป็นลักษณะของคนที่ นิ่งมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะสุขุมมีอีโก้เนาะมีความเป็น bossy นะคะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีความต่างจากคุณคือเป็นลักษณะของคนที่เขาเรียกว่า มีนิสัยต่างกันสีผิวต่างกันความชอบต่างกันแต่เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะคือคุณกับเขาจะรู้สึกว่ามันพอดี ประมาณนี้นะคะมาดูกันว่าคนที่ เขา เรียกว่าไงอ่ะคิดถึงคุณเนาะตอนนี้เขาเป็นใครนะคะจริงๆไพ่ขึ้น1ไม้นะควีนเหรียญ6ไม้แล้วก็10ถ้วยโอเค คนนี้มีโอกาสนะคะที่อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะคะที่ขึ้นมาตรงนี้นะเป็นคนนิ่งรสนิยมดีเป็นคนที่มีฐานะนะคะรักครอบครัวเนาะสำหรับคนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะหรือเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะตรงนี้ที่ขึ้นมาคุณกับเขามีโอกาสที่อาจจะได้รู้จักกันผ่านเรื่องงานหรือเป็นคนที่แบบคุณกับเขาเป็นคนใหม่ๆในชีวิตไม่ได้เป็นคนเก่านะคะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะแล้วเขาเองเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่มีความอบอุ่นมากๆมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังและมั่นคงจริงๆคนนี้ที่คิดถึงคุณเนี่ยแอนมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกสนใจคุณนะหนึ่งไม้ขึ้นมานะคะคือเขามีความสนใจเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่น่าดึงดูดนะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่วางตัวดีแล้วก็เป็นคนที่เขารู้สึกว่าโปรไฟล์ค่อนข้างดีหรือว่าเป็นคนที่อาจจะ มีความสามารถนะคะมาเลยทำให้เขามีความชอบแล้วก็อยากที่จะรู้จักคุณ จริงๆคนนี้มีความรู้สึกในความที่เขาอยากที่จะเป็นแฟนนะหรืออยากที่จะเริ่มต้นความสานความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะเพราะว่าเขามีความชอบคุณมากจริงๆนะคะ ตรงนี้อันนี้เป็นเรื่องของความรักเลย เพราะว่ามันเป็นลักษณะที่แบบมันมีความรู้สึกมันมี feeling อยากที่จะทำความรู้จัก อยากจะเข้าหา อยากที่จะลองศึกษาว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ ตรงนี้แล้วไพ่มันขึ้น1ไม้กับ10ถ้วย คือเป็นลักษณะของคนที่แบบอยากที่จะมั่นคงเลยนะคะ กับตัวคุณนะ ตรงนี้เนาะ ซึ่งไพ่ของเขาเป็นควีนเหรียญจริงๆไพ่ควีนไม่ได้จำเป็นต้องเป็นผู้หญิง อาจจะเป็นผู้ชายที่มีลักษณะ บางอย่างที่เหมือนผู้หญิงคืออาจจะชอบดูแล take care เอาใจไปอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นคนที่ชอบของแบรนด์เนมหรือว่าใช้ของที่มันเรียบหรูดูแพงประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่รักความสะอาดประมาณนี้ได้นะ ตรงนี้นะคะสำหรับคนคนนี้เนาะซึ่งมันเป็นลักษณะประมาณนี้กับคนคนนี้ที่เขามีความสนใจคุณนะคะ หรือว่าเขามีความคิดถึงคุณอยู่นะ ตอนนี้นะคะนะ คืออาจจะแบบคิดวางแผนอยู่ว่าจะเข้าหาคุณยังไง พูดคุยกับคุณยังไงดีประมาณนี้ได้นะคะ เราไปต่อกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ก็คือกองนี้นะว่าใครนะคะที่คิดถึงคุณนะ ตอนนี้นะ ตรงนี้นะคะนั้นที่ขึ้นมาเนาะมาดูกันขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคุณนะคะ ไม่ก็เขามีมีน มีกัน เมถุนกัน เมษ แล้วก็ พฤษภตุลนะคะ มีมีนกัน เมถุน กัน เมษ พฤษภตุล มีเลข13เลข4เลข10เลข18แล้วก็เลข3นะคะเป็นวันเกิดเนาะเป็นวันเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยมาดูกันว่าคนที่เขาคิดถึงคุณเนาะ คนนี้เขาเป็นใครนะคะมาดูกัน เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์เนาะอาจจะทำงานแบบมีชุดยูนิฟอร์มได้นะคะค่อนข้างมีความสนุกสนานร่าเริงอาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะสังคมชอบ hang out ชอบปาร์ตี้อะไรประมาณนี้ได้เนาะแล้วก็เป็นไพ่กามานะคะหมายความว่าตัวเขาเองอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ที่ toxic มาก็ได้เนาะหรือตัวคุณกับตัวเขาอะเหมือนเคยมีบางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะคะที่เป็นลักษณะของบุญกรรมสัมพันธ์กันมาก่อนหน้านั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะตรงนี้เนาะที่ขึ้นมามาดูกันว่าใครนะคะที่คิดถึงนะคนที่เลือกกองที่2อยู่ตอนนี้นะให้ขึ้น3ไม้นะคะนะ5ดาบ5ถ้วย Strength กองนี้ชัดว่าเป็นคนเก่ามีไพ่ราศีสิงห์ขึ้นมานะคะจริงๆคนนี้เป็นคนไกลนะอาจจะอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศได้นะคะ คือไพ่มันขึ้น3ไม้คือมีระยะทางระยะห่างระหว่างคุณและเขา5ดาบขึ้นคือคุณกับเขาอาจจะมีปัญหามีการทะเลาะกันนะคะแล้วก็ตอนนี้คือห่างกันไม่ได้คุยกันนะคะซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างเสียใจเนาะ5ถ้วยขึ้นมาคืออาจจะมีความผิดหวังมีความเสียใจในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ไพ่ขึ้น Strength คือเขามีความรู้สึกดีคือเขายังมีความคิดถึงคุณอยู่นึกถึงคุณอยู่คือต่อให้คุณกับเขาอาจจะมีนิสัยที่มันต่างกันมันมีความไม่เข้ากันบางอย่างอะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เวลาที่ได้อยู่ใกล้คุณซึ่งคือเขาคิดถึงคุณแล้วก็คนนี้คือแอนมองว่าเขามีการส่องคุณด้วยนะคะทางโซเชียลมีเดียนะด้วยความที่เขาคิดถึงเนาะแต่อาจจะไม่ได้สามารถทำอะไรได้ด้วยความที่ขึ้น5ถ้วยอ่ะคือคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องที่แบบผิดหวังกันไปแล้วเสียใจกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วหรืออะไรก็ตามตรงนี้เนาะมันเลยทำให้คนคนนี้แบบมีความรู้สึกคิดถึงนะนึกถึงนะรอคอยนะแต่ว่า ก็เสียใจกับเหตุการณ์หรือปัญหาของคุณและเขาที่มันเกิดขึ้น5ดาบในที่นี้คือคุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันก็ได้นะมีอีโก้ใส่กันมีความไม่ลงรอยเอาชนะกันหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของคุณและเขาที่มันเคยมีอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะแบบเพื่อนไม่เห็นด้วยคนรอบข้างไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้อะไรประมาณนี้ได้แต่คนนี้คิดถึงคุณนะคะไพ่ strength ขึ้นมานะคะอยากดูแลอยาก take care อยากอะไรเงี้ยอยากกลับมาอยู่ใกล้กันเหมือนเดิมผูกพันเหมือนเดิมประมาณเนี้ยได้นะเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะสำหรับคนคนนี้ที่เขาเองมีความคิดถึงคุณนะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะว่าใครนะคะที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เนาะมาดูกันนะคะขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคุณไม่ก็เขานะคะมีพิจิกนะ มีมังกร มีธนู มีมีนกรกฎพิจิกแล้วก็พิจิก <laughs> พิจิกหลายพิจิกมากมีเลข11 22 21 40แล้วก็20นะคะเป็นวันเกิดนะคะเป็นวันเกิดเนาะเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยเนาะมาดูกันนะคะว่าคนที่ คิดถึงคุณนะคนนี้เขาเป็นใครนะคะอาจจะเป็นคนที่ควบคุมสั่งการผู้อื่นได้นะคะเป็นลักษณะของคนที่ทำอะไรช้าคิดช้าตัดสินใจช้าหรือว่าค่อนข้างมีกำแพงนะคะเป็นคนที่ดูอ่อนกว่าวัยได้เนาะอาจจะชอบฟังเพลงชอบดนตรีชอบ เขาเรียกว่า สนุกสนานร่าเริงในตัวเองอะ่ะประมาณนี้หรืออาจจะเป็นลักษณะของคนที่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นผู้หญิงอายุน้อยกว่าคุณแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเขานะคะตรงนี้เนาะที่ขึ้นมามาดูกันว่าตัวคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะไพ่ขึ้นเด็กเหรียญเนาะ6เหรียญ3เหรียญแล้วก็1เหรียญโอเค คนที่คิดถึงคุณเนาะตอนนี้นะอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะคะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักในแวดวงสังคมคือไพ่ธาตุดินชัดมากนะพฤษภกันย์มังกรนะคะคนที่คิดถึงคุณนะถ้าคุณเคยไปยืมเงินใครก็มีโอกาสเป็นคนนั้นได้นะที่เขาคิดถึงคุณอยู่หรือคนนี้มีโอกาสที่เขาอยากที่จะมาขอยืมเงินคุณนะคะอาจจะ มีการมาบอกหรือมีการมาพูดหรือมีการติดต่อมาเพื่อขอยืมเงินคุณได้ด้วยเหมือนกันนะตรงนี้ที่ขึ้นมาคือมันเป็นไพ่เรื่องเงินเนาะคือมันจะไม่ได้สามารถที่จะเป็นแบบ feeling ความรู้สึกได้นะคะตรงนี้เนาะ ซึ่งคนคนนี้เป็นลักษณะของคนที่แบบ คือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่ณปัจจุบัน6เหรียญขึ้นคือมีการพูดคุยกันมีการติดต่อสื่อสารประสานงานกัน3เหรียญขึ้นก็อาจจะทำงานที่เดียวกันมีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกันนะคะตรงนี้เนาะคือมองเห็นน่ะได้ทั้งหมด3กรณีนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคือถ้าคุณเคยยืมเงินใครก็เป็น ตัวคนที่คุณยืมเงินนั่นแหละเขาคิดถึงคุณแบบอยากได้เงินคืนแล้วประมาณนี้อันที่สองอาจจะมีคนที่คุณรู้จักเขาอาจจะเห็นคุณเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เขามีปัญหาอยู่แล้วก็อาจจะแบบอยากมายืมเงินคุณ ได้นะคะก็เลยคิดถึงคุณแบบยังไงดีจะยืมคุณยังไงดีประมาณนี้ได้กับอันที่สามมีโอกาสที่จะมีคนที่คุณรู้จักอาจจะเป็นเพื่อนคุณนั่นแหละ นะ เข้ามาชวนคุณร่วมหุ้นส่วนนะคะ การเงินกับเขาคือเขาอาจจะมีโปรเจกต์ มีธุรกิจบางอย่างที่มาเสนอให้คุณแล้วก็อาจจะแบบบอกกับคุณว่าแบบมาร่วมหุ้นด้วยกันไหมลองมาทำงานด้วยกันไหมเพราะว่างานนี้ดีนะลงทุนแล้วร่วมลงทุนแล้วกำไรดี1เหรียญขึ้นมาคือแบบเอาเงินมาล่อประมาณนี้เขาก็เลยแบบนึกถึงคุณเพราะเขาอาจจะเห็นว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ากล้าเสี่ยงนะคะในเรื่องของการลงทุนประมาณนี้หรือว่าเห็นคุณแล้วรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่แบบสามารถมีกำไรหรือว่ามีเงินในการที่จะแบบลงทุนกับเขาได้ประมาณนี้มันก็เลยทำให้คนคนนี้คิดถึงคุณอยู่นะคะตอนนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะติดต่อมาเนาะซึ่งเห็นใหญ่ๆก็คือ3กรณีแค่นี้นะ <laughs> สำหรับคนคนนี้นะคะที่ตัวเขาเองมีความคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะก็คือกองนี้นะกองที่3นะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคุณนะคะไม่ก็เขาเนาะว่าอยู่ราศีอะไรกันบ้างมีราศีมีนนะคะราศีตุล ราศีสิงห์ พฤษภกันมังกรพฤษภ มีน แล้วก็มังกรนะคะพฤษภกันมังกรนะคะมีนนะตุลแล้วก็สิงห์นะคะมีเลข38เลข6เลข14เลข2เลข24เลข19แล้วก็เลข7นะคะเป็นวันเกิดนะเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณชอบได้หมดเลยมาดูกันนะคะคุณหรือเขานะชอบได้หมดเลยมาดูกันว่าคนที่คิดถึงคุณตอนนี้เป็นใครเป็นเพื่อน เป็นคนที่คุณรู้จักในที่ทำงานนะคะเป็นคนที่อาจจะทำงานด้วยกันกับคุณประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เนาะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะตรงนี้ที่ขึ้นมานะหรือเป็นคนที่ค่อนข้างแบบรักครอบครัวแต่บอกแล้วคนนี้เป็นคนที่คุณรู้จัก ไม่เรื่องงานก็เรื่องเรียนอะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้นะ ตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาเนาะ นะคะ มาดูกันว่าคนที่ เขาคิดถึงคุณเนาะคนนี้เป็นใคร จริงๆคนนี้ชีวิตเขาเองน่าจะมีปัญหาอยู่ตอนนี้ คนที่เขาคิดถึงคุณนะสามถ้วยขึ้นมีโอกาสที่เป็นเพื่อนคุณ เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่ทำงานเดียวกัน เหมือนเขาเจอปัญหาบางอย่างอยู่ตอนนี้ แล้วเหมือนเขาคิดถึงคุณนะคะ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาหาคุณด้วยนะ ตรงนี้นะคะ เพื่อขอให้คุณเนี่ยช่วยในการแก้ปัญหาที่เขากำลังเจอนะคะ Tower ขึ้นมาตรงนี้เหมือนตัวเขาเองเหมือนเจอปัญหาบางอย่างอยู่ ซึ่งคนนี้มีโอกาสเป็นราศีเมษได้นะเป็นลักษณะของคนที่แบบชีวิตมีการขึ้นลง หรือมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับกระทันหันอยู่ตลอดเวลาได้ เป็นคนที่มีสังคมเพื่อนเยอะนะคะ เป็นคนที่มีความหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะหรือว่า เป็นลักษณะของคนที่แบกรับภาระอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่แบบคุณกับเขาอาจจะ คุยบ้างหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยได้นะคะ เป็นคนลักษณะประมาณนี้ได้เนาะตรงนี้ที่ขึ้นมา ซึ่งตอนนี้สาเหตุหนึ่งที่เขาคิดถึงคุณเพราะเขารู้สึกว่าคุณน่าจะช่วยเขาแก้ปัญหาได้ในชีวิตนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีความคิดถึงคุณนะ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะมีการติดต่อมาด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ว่าแบบ ช่วยเขาหน่อย คือเขามีปัญหาตรงนี้อยู่ เขาไม่รู้จะจัดการยังไงอะไรประมาณนี้ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เก่งมีความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่น่าจะสามารถจัดการปัญหา หรือว่าช่วยเขาแก้ไขปัญหาได้ตรงนี้ มันก็เลยทำให้คนคนนี้มีความคิดถึงคุณนะคะ นะประมาณนี้เนาะ จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ จะตรงไม่ตรงหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะ ถือว่ามาดูกันสนุกสนุกขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย